ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอเทคโนโลยีการทหาร อากาศยานและข่าวสารยุทโธปกรณ์ล่าสุดจากทั่วโลกให้คุณทุกวัน HAL Tejas รุ่นปี 2025 คือความภาคภูมิใจของอินเดียในฐานะเครื่องบินขับไล่แบบเบาน้ำหนักที่ถูกพัฒนาขึ้นเองภายในประเทศ โดยบริษัทฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดหรือ HAL ได้ออกแบบให้เทคัสเป็นเครื่องบินขับไล่ multirole รุ่นที่ 4 ที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งในรูปแบบขององค์การรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับเวอร์ชันปี 2025 ได้รับการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งในด้านเทคโนโลยี ความคล่องตัวและความสามารถในการรบที่เหนือชั้นกว่าเดิม Tejas Mk1A เป็นรุ่นหลักในปี 2025 โดยมีน้ำหนักเบาลงโครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตช่วยให้ความเร็วสูงขึ้นและประหยัดพลังงาน ปีกแบบเดลต้าช่วยเพิ่มความคล่องตัวสูง ทำให้เหมาะสำหรับการต่อสู้อากาศแบบวงแคบ หรือ dogfight รวมถึงการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน เครื่องยนต์แบบเดียวเป็นรุ่น General Electric F40 CIN 20 ที่ให้แรงขับดีเยี่ยมทำให้สามารถบินได้ในสภาพอากาศและพื้นที่ที่หลากหลายของอินเดีย ในด้านอวิโอนิกเทคัส 2025 มาพร้อมระบบควบคุมการบิน Fly by Wire แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำและเสถียร ระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Scan Array ช่วยตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน มีประโยชน์ในภารกิจทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน พร้อมระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรู ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดจากการถูกโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคัสยังรองรับระบบ Helmet Mount Display ช่วยให้สามารถเล็งและยิงอาวุธได้เพียงแค่มองเป้าหมาย ซึ่งเพิ่มความแม่นยำและรวดเร็วในการตอบสนอง การจัดวางอาวุธมีทั้งหมด 8 จุดสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลาย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแอสตราขีปนาวุธ R73 และระเบิดอัจฉริยะภายใต้โครงการ Smart Anti Airfield Weapon ทำให้สามารถปรับใช้ในภารกิจที่แตกต่างกันได้อย่างยืดหยุ่น ภายในห้องนักบินถูกออกแบบให้ทันสมัย มีจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบ HUD Head Up Display และการควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ทำให้การควบคุมสะดวกและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูลจากระบบเรดาร์และการสื่อสารจะถูกรวมไว้แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับขี่มีภาพรวมสถานการณ์อย่างครบถ้วน ในด้านการพรางตัวแม้เทคัสจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่ก็มีการใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์และออกแบบโครงสร้างให้มีค่าพื้นที่สะท้อนเรดาร์ต่ำ จึงยากต่อการตรวจจับจากระบบเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งมีระบบลดการปล่อยสัญญาณอินฟราเรดและเรดาร์เสริม ความโดดเด่นของเทคัสไม่ได้อยู่ที่สมรรถนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงต้นทุนการผลิตและการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ ระบบโมดูลาร์ช่วยให้ซ่อมบำรุงได้รวดเร็ว ลดเวลาในการจอดซ่อมทำให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลามีความเหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า Tejas 2025 ยังมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI และการตรวจสอบสุขภาพของเครื่องบินแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถวางแผนการบำรุงรักษาได้ล่วงหน้า ลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาขณะบิน นี่คือก้าวสำคัญในการเข้าสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่อัจฉริยะ ในระดับนานาชาติเทคัสเริ่มได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกาและอเมริกาใต้ด้วยราคาที่แข่งขันได้และประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ พร้อมข้อเสนอการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการประกอบในประเทศปลายทาง ทำให้อินเดียก้าวเข้าสู่เวทีผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ทางทหารอย่างแท้จริง Tejas 2025 จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินมันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ความมั่นคงทางยุทธศาสตร์และความสามารถในการพึ่งพาตนเองในด้านกลาโหม ซึ่งเป็นหัวใจหลักของโครงการ Make in India และเป้าหมายขององค์การเสริมสร้างอำนาจทางทหารของประเทศ หากคุณชื่นชอบข่าวสารด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา